สวัสดีนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์จาก เอ ซี เค เติมเกมราคาถูกนะครับ ใครสนใจเติมเกม Ranger ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผมเองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จแล้วอย่าลืมบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาตามล่าชิเงโอะกันต่อนะครับ เพราะว่าเกมเอากลับมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นคู่เทพชิเงโอะกับอาจารย์เลเกนนะครับ แล้วก็จะมาสุ่มเกียร์กัน สองร้อย ruby นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ เติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าทุกแพ็คในเกมจริงๆนะครับ ก็ทักร้าน เอ ซี เค ไปได้นะครับ ก็เติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันโดยผมเองนะ เผื่อใครยังไม่ได้เติมพวกแพ็คที่มันแบบจำเป็นนะครับ พวกแบบแพ็คแพ็กเกจเนี่ยอย่างคุ้มๆนะอ่าการ์ด Ranger อันนี้คุ้มนะครับอ่าการ์ด Ranger คุ้มในมุมผมนะ การ์ด Ranger คุ้มนะครับขนนกคุ้มนะฮะ part นะครับ part ก็ควรเติมนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นสายเติมนะ แต่คนเป็นสายฟรีก็ไม่ได้แตะตรงนี้อยู่แล้วเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องแพ็กเกจ ruby ใหญ่ก็ถือว่าลดจากตัวเกมมาเยอะเหมือนกันนะครับ จาก พันเก้าร้อย เหลือประมาณ พันสามร้อย กว่าๆนะครับ ก็ไปจัดกันได้สำหรับร้านเติมเกม เอ ซี เค นะครับผมอ่ะใครใช้งานก็อย่าลืมบวกหนึ่งให้ด้วยนะอ่ะเป็นกำลังใจให้ร้านเขาหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อยู่กันใน ไอ ดี Caramel นะครับ ก็จะมาเปิดหาตัวนะครับกับเกียร์ เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยเปิดไม่ค่อยได้เลยนะครับ กบค่อนข้างมีเยอะนะ เปิดไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยกบมี สามสิบเอ็ด ตัว เพราะว่าเปิดไม่มาเลย collabo นะครับ ถ้าพูดถึงนะ collabo ที่แบบเก่าๆอ่ะ อย่างแบบ Re:Zero อ่า Re:Zero ได้เนาะอ่ะอย่างแบบที่มันช่วง Re:Zero เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยอย่างท่านไอเนี่ยเปิดไม่ได้เลยไอแอมเบโดนะครับ เปิดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ริมูรุนี่โชคดีได้มานะครับ ส่วนนี่คู่เอกนะครับ ได้รีวายเอเลนไม่ได้นะครับ ตัวเก่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่อ่าน่าจะเป็น ไอ ดี ซื้อมาหรือเปล่านะ ซื้อมาช่วงบากิป่ะ เหมือนซื้อมา ไอ ดี เขามีบากิ แล้วผมก็มาเล่นช่วง Re:Zero เป็นป้ายเหลืองมา แล้วก็มาปั้นเปิดได้เอมิเลียกับเลมนะครับ แต่ก็ไม่ได้เอเลนเนาะ อ่า ไม่ได้เอเลนนะ ได้เอมิเลียเลม แต่ไม่ได้เอเลนนะครับ แล้วก็ได้พวกริมูรุนะครับ แต่มัน Ranger ไม่ค่อยเก่งอะเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาตามหาชิเงโอะกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผมเตรียมไว้ หกสิบ ใบนะครับ กับอีก สองร้อย ruby นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกไหมนะครับ ก็มาเลเกนจะออกก็ได้นะ ผมก็ต้องการแทงอยู่เหมือนกันนะ ไอ ดี นี้นะ โตหกสิบ ใบเนาะ เพราะว่าหลายๆ ไอ ดี ของผมอะเปิดอะได้ชิงเงโอค่อนข้างเยอะละ น่าจะเหลือประมาณสอง ไอ ดี หรือสาม ไอ ดี หรือน่าจะสอง ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่นะ ยังไม่ได้นะ โอ้โห มาถึงกบเลย <laughs> น่าจะเหลือสอง ไอ ดี ที่ยังไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะล่านะครับ ถ้าเดือนนี้ผมได้ชิงเงโอทุก ไอ ดี นี่ก็ถือว่าแปลกละ <laughs> เออ มันเป็น มันเป็นดวงหรือไงเนี่ยนะ เออ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมเปิดประมาณช่วงเย็นเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เปล่า โอ้โห บาวพเนจรนะครับ อ่ะ มาลุยนะครับ ห้าสิบใบนะครับผม ออกไหมออกไหมนะครับ ออกเปล่า มา โอ้โหสาวคีย์บอร์ดถามจริง <laughs> ถามจริงๆเถอะนะครับ มา ชิงเอโอ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวขอรีตู้แป๊บหนึ่งนะอ่ารีตู้แป๊บหนึ่งนะครับผม ไปจัดใหม่นะครับออกมารีตู้ไปเลยชิงเอโอมานะครับ เออต้องได้นะต้องได้นะชิงเอโอชิงเอโอ ตามหามาทั้งเดือนนะครับ มา ชิงเอโอ โอ้โหบาวมายากล เปิดไปเลยชิงเอโอโอ้โหบาว <laughs> มาชิงเอโอมา มามามาชิงเอโอชิงเอโอ มา โอ้โห โคนี่ ยกเลิกหน่อยดิ <laughs> สามครั้ง ใช้ทงใช้สูตรหน่อยนะครับเออตายเลยนะครับไม่ออกเลยนะ ผมไม่เห็นแววเลยว่ามันจะได้วะ <laughs> ชิงโอกับเลเกนอะไม่เห็นแววเลยนะครับโอ้มันมันแปดดาวออกน้อยมากเลยอะเจ็ดดาวหลายตัวเลยนะ คือถ้าถ้าแบบในมุมผมอะถ้าทรงจะได้อะมันจะได้พวกแปดดาวมาก่อนนะอาจจะเป็นแปดดาวที่ไม่ใช่โคลาโบแต่มันมันจะเริ่มปล่อยไง โอ้โห เฮ้ยเอาดีนะครับ <laughs> แล้วคือวันนี้วันศุกร์ด้วยนะประเด็นนะครับเอาดี มาว่ะนะครับเออเหลือไอดีหนึ่งที่ยังไม่ได้ <laughs> มาว่ะเขามาจริงนะแล้วมาเป็นอันต้าเลยนะครับผมนะเออเขามานะคนนี้นะโอ้โหอ่ะผมอัพเลยนะ สุดยอดนะครับผม โอเคนะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ครบยี่สิบยังอ่าสิบห้าแล้วอ่ะเหลือห้าตัวนะครับโอ้โหมาจริงว่ะชิงเอโอ อ่ะก็ คนดูอย่าอิจฉาแล้วกันเนาะเออผมว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็เกินไปจริงๆนะเออแต่ก็ก็ได้จริงนะก็ถือว่าดีนะครับจะได้แบบไปใช้งานด้วยอันนี้ผมไม่ใช้อ่ะไป เป็นวัตถุดิบย่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับไป เฮ้ยวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ดิ วันนี้พฤหัสปะไม่ใช่อัพเวลสองเนาะไม่เป็นไรนะครับ Ranger เราเยอะนะครับ โอเค max เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชิงเอโอนะครับผมอ่า โอเคนะครับปาเดี๋ยวไปใส่เกียร์กันนิดนึงนะโอ้โห อ่าเกียร์เป็นเวทเนาะก็เกียร์ฟรีก็เนี่ยแหละไม้กระทานะครับปล่อยตัวไวๆสัก สามสิบเจ็ดจุดแปด เนาะอ่าเผื่อใครแบบ อยากได้เนาะผมจะเน้นปล่อยตัวไวนะอ่าผมเน้นปล่อยตัวไวนะครับก็ใครอยาก balance ก็หาพลังเวทเยอะๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เหมือนผมจะเนี่ยแหละสามสิบหกเนี่ยกำลังดีนะฮะ อ่าช่องกลางก็ รองเท้ารถแร่หนึ่งจุดง่ายๆเลยนะครับ อ่ารองเท้ารถแร่หนึ่งจุดนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่าไม่มีอาศัยไปนะครับ แล้วก็ช่องท้ายนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะกระเป๋าปีกก็ได้เกียร์ฟรีนะครับ แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์กันนะครับ ก็ดวงดีกับชิงเอโอแล้วไปเดี๋ยวไปเฮ้ยผมตกใจว่าทำไมมันเปิดขนาดนี้วะคือผมต้องเลือกนะครับว่ามันมันตู้ช่อม็อบยังไม่มาไงผมต้องเลือกว่าระหว่างช้อนกับเน็กไทผมจะเอาอะไรนะครับ หลบอ่าลดความเสียหายหลบลดแร่อ่ะอันนี้ถือว่าดีนะน่าสนใจอันเนี้ยใช้ skill ต้าน skill นะครับ อ่ะงั้นผมสุ่มอันนี้ดีกว่านะครับผมอยากได้อันนี้มากกว่ามาใส่ให้เลมด้วยมา โอเค สองร้อย ruby เผื่อเกียร์แปดดาวมาตึงๆนะครับออกหน่อย <laughs> ขอแบบแปดดาวนะเกียร์นี่เปิดไม่ได้เลยนะแต่ Ranger เนี่ยชิงเอโอนเนี่ยต้องให้ผมจริงๆว่ะมาทุก <laughs> เกือบทุกไอดีแล้วนะครับโอ้ถุงมือ โอ้รองเท้า ไม้กวาด โอเคตามนั้น <laughs> โอ้เกียร์นี่ยากนะถือว่ายากอยู่อ้าวโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็นี่นะชิเกโอะบายอีกแล้วไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ